คือวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะที่เรามีกิจกรรมดีๆ ก็คือว่า เรา มี การบรรยาย คือก็พยายามจัดทำในเรื่องของ การบรรยายในรูปแบบต่างๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ การที่จะสร้าง skill สร้างความรู้ขึ้นมา แล้วก็ความรู้ในยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือความรู้ในเรื่องของโซเชียลมีเดียเนื่องจากว่า e-commerce หรือว่าการค้าขายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในยุคปัจจุบันนะครับ เราก็เลยพยายามหาคนที่มีความรู้ ในด้านต่างๆ ซึ่ง ก็ที่ผ่านมาเราก็จะมีอยู่เป็นระยะระยะนะครับ คราวนี้ เราต้องการที่จะมุ่งเน้น ใน ศักยภาพของคนรุ่นใหม่ ด้วยการที่ว่าเราสามารถ ทำอะไร หลายอย่างด้วยกันได้ โดยไม่ต้องมีอุปกรณ์มากมายนัก คือก็เลยตั้งชื่อว่ามีเนี่ยนะฮะ <laughs> มีมือถือ อันเดียว อันนี้ก็จากประสบการณ์ของผมด้วยว่าตอนช่วงที่ผมอยู่ที่เปรู นะครับ ผม ไปในช่วงโควิด แล้วการที่ผมไปอยู่ประเทศไกลๆเนี่ยนะฮะ หากผมไม่พูด ในสิ่งที่ผมพบเจอก็จะไม่มีใครพูดแทนผม ดังนั้นผมก็เลยใช้โอกาสนั้นนะครับ สร้างตัวตนขึ้นมาในโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะใน YouTube ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงโควิด ก็จะมีคนที่ติดค้าง อยู่ใน ลาตินอเมริกาอยู่เยอะ อยู่ในเปรูก็เยอะ บางคนไปติดค้างอยู่ในแถวป่าอเมซอน เพราะว่าไปเที่ยว แล้วกระทรวงการต่างประเทศของเปรูเนี่ยเชิญท่านทูตทั้งหลายไปพบ แล้วบอกว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราจะปิดประเทศนะ แล้วก็ <laughs> ปิดนะก็ปิดทั้งทางบก ทางเรือทางอากาศ แล้วก็มีคนไทยที่ติดค้างอยู่เยอะเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะก็ ต้องมีการ communicate กับประชาชน ผมก็เลยเริ่มจากโทรศัพท์มือถือ อันเดียวของผมเนี่ยนะครับ ก็เริ่มพูดก็เดินไปในบ้านก็ยกขึ้นมาถ่ายคลิปพูดนะครับ แล้วก็ได้ประโยชน์นะครับ คนหลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เขาเป็นห่วง โดยเฉพาะอย่างผู้ปกครอง มีเด็กๆเนี่ยไปเรียนหนังสืออยู่ที่เปรูเป็นเด็กนักเรียน AFS อยู่ตามเมืองต่างๆเนี่ยหลายคนทีเดียว แล้วก็มีความเป็นห่วงกังวลเรื่องของลูกว่าอยู่ยังไงนะฮะ ดังนั้นการ communicate ด้วยการใช้โทรศัพท์มือถืออันเดียวของผมเนี่ยก็ ผมว่า มีประโยชน์ ในช่วงนั้นผมก็ไม่มีโอกาสในการที่จะหาอุปกรณ์ ซึ่ง ในวันนี้ผมมีอุปกรณ์เยอะ แต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย อุปกรณ์เนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาที่เราจะนำเสนอหรือว่าในเรื่องของ product ผลิตภัณฑ์ที่เรามีแล้ว นำเสนอนะครับ ดังนั้น ก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีมากนะครับ แล้ว ปรากฏว่าอยู่ที่นี่นะฮะเราก็จะมีหลายคนที่มีความชำนาญในเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับ คุณหลุยส์พัฒนาเนี่ยก็มีความชำนาญมากมีช่อง YouTube ของตัวเองมีโซเชียลมีเดียมี following มี TikTok มีคนติดตามเป็นล้านแต่ละคลิปนี่ก็ สามารถที่จะกระจายไปถึงได้นะฮะผมก็เลยเห็นว่าเออเนี่ยเราน่าจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ เผยแพร่ความรู้ ซึ่งผมก็พยายามกับ หลายท่านเนี่ยนะฮะก็พยายามบอกไปบอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมันหนีไม่พ้นที่เราจะต้องมีตัวตน ในโลก โซเชียลมีเดียนะครับ คือเทคโนโลยีก็เป็นส่วนหนึ่ง นะฮะความเสี่ยงก็มีแต่ว่าเราก็เลือกใช้ ในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าวันนี้การบรรยายเนี่ยเราก็จะได้ มุมมองจากคนรุ่นใหม่ ซึ่งผมก็จะพยายามเรียนรู้จากคนรุ่นใหม่อยู่เสมอนะครับ คือบางครั้งเราทำอะไรก็ทำด้วยความเคยชิน ซึ่งความเคยชินของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ เป็นสิ่งที่ยุคใหม่เขามุ่งเน้นอยู่ใช่ไหมครับ ดังนั้นผมก็เลยมองว่าผมต้องการที่อยากจะเผยแพร่ความรู้แล้วก็เป็น step step นะครับ เคยทำมาในเรื่องของการทำอีคอมเมิร์ซก็เคยเรื่องของ AI ก็เคยเรื่องหลายเรื่องนะครับที่เป็นประโยชน์เนี่ยก็เคยเรื่องของการดูแลด้านการเงินนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ สำคัญ เพราะว่าผมก็มองว่าคนจำนวนมากเนี่ย ไม่มีความรู้ในด้านการเงิน หลายคนก็เลยประสบปัญหา ว่าจะดูแลตัวเองยังไงนะฮะหลายท่านก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ติดต่อผมมาในช่อง TikTok ซึ่งเป็นช่องทางที่ คนแบบสามารถติดต่อผมได้มากเนี่ยผมก็สังเกตดูแล้วก็ ดูก็เห็นว่าเออจริง ๆ แล้วเนี่ยปัญหาเรื่องต่างๆของเขาเนี่ยมันเกิดมาจากพื้นฐานของปัญหาเรื่องเงิน แล้วจริงๆอ่ะปัญหาเรื่องเงิน ถ้าดูลึกซึ้งเข้าไปเนี่ยก็คือปัญหาเรื่องของการใช้ชีวิตนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามให้ความรู้เพราะว่าความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ คือผมก็พูดทักทายไป <laughs> ในช่วงนี้นะครับ ถ้าท่านไหนมีคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับแล้วก็พอถ้าได้เวลาที่สมควรผมก็จะ กล่าวเปิดนะครับนี่ก็เป็นโอกาสอันดีผมก็ดีใจนะครับดีใจผมมาอยู่ที่ UAE ได้3 ปีแล้วนะครับ ก็ เป็นเวลาที่ เหมาะสม <laughs> เป็นเวลาที่เหมาะสมเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยผมก็จะครบวาระนะฮะผมก็จะเดินทางกลับประเทศไทยเพราะว่าผมเนี่ยจะ เกษียณอายุนะครับผมก็จะเหลือเวลาที่อยู่ ในอาบูดาบีเนี่ย1 เดือน 7 วัน นะครับ1 เดือน 7 วัน 8 ชั่วโมง ในการที่จะอยู่ที่ อาบูดาบีนะครับก็มีความดีใจเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ภูมิใจที่ได้มีโอกาสมาอยู่ในภูมิภาคแถบนี้ผมได้ ความรู้ได้อะไรต่างๆมากมายจาก UAE นะครับแล้วก็เชื่อว่า หลายท่านคนไทยที่มาที่นี่ก็ เหมือนผมอ่ะก็เห็นเช่นกันว่าการที่เรามาอยู่ที่นี่เนี่ยเราได้ประโยชน์มากเราได้เห็นประเทศที่ พัฒนานะครับพัฒนาไปมากเลยนะผมยอมรับว่าผมเคยมา UAE เนี่ยนานมากแล้วครั้งแรกที่มากับครั้งนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันมาก นะครับ เคยมาดูไบเคยมา อาบูดาบีมาประชุมนานมากแล้วนะแต่พอมาถึงตอนนี้ก็เห็นพัฒนาการไป ก้าวไกลแล้วดีใจผมก็เชื่อว่ามีอะไรหลายอย่างที่เราสามารถ จะนำไปปรับใช้กับประเทศไทยได้การมองที่จะทำให้ประเทศก้าวหน้าที่นี่เราต้องยอมรับว่ามีความ advance มีความทันสมัยนะครับผมชื่นชมนะครับแล้วก็เราก็อยากจะสร้าง ความเป็นพันธมิตรระหว่างเรากับ UAE ขึ้นมานะครับดังนั้นการที่ผมเห็นคนไทยอยู่ที่นี่เนี่ยผมก็เชื่อว่าจำนวนเนี่ยเป็นหมื่นๆนะฮะ อาจจะไม่มีตัวเลขที่ เป็นทางการมากเท่าไหร่ทางการที่เห็นก็อาจจะเป็น 4-5 พัน แต่ว่าตัวเลขที่เกินมากกว่านั้นเนี่ยก็เชื่อว่าเป็น อาจจะเฉียดถึง 20,000 ได้นะครับเพราะว่าบางครั้งเวลาไปเนี่ยก็ไปพบคนไทย โดยที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีคนไทยอยู่ที่นั่น เนี่ยก็ ด้วยความภูมิใจแล้วก็ยิ่งได้เจอคนไทยที่ประสบความสำเร็จผมก็ดีใจนะครับ แล้วก็อยากจะเห็นวัฒนธรรมไทยเห็นเครือข่ายคนไทยความรู้ที่เราสามารถที่จะ มาแชร์ร่วมกันมาสร้างเครือข่ายกับ UAE ได้นะฮะ แสดงว่าเรื่องของ ระบบ เครือข่ายของเราเนี่ยอาจจะช้าแล้วอ่ะ <laughs> ตอนนี้มีคนดู 41 คนนะฮะคนดู 41 คน ดีเลยนะฮะดีเลย ถ้าใครอยากจะ คอมเมนต์ผมก็ ยินดี ต้อนรับ คอมเมนต์ทุกท่านนะครับ
มันหมุนอยู่ครับท่านทูตครับมาแล้วครับ
ครับก็ คือในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเรา ได้ทำการอบรมเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือคนไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเรามีคณะมาจากประเทศไทยมาจากกระทรวงพม.มาจากกรมการกงสุล มาพบปะกับทั้ง
มันหลุดมาครับ
volunteer นะฮะอาสาสมัครของเรา กับคนไทยทั่วไปมาพูดให้ฟังเรื่องของการใช้ชีวิต อย่างเหมาะสมเนี่ยนะครับก็ ถือว่า เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะฮะเราก็มี ผู้ที่มีความรู้ด้วยนะที่อยู่ใน UAE ทั้งตำรวจทั้ง ทนายความ เข้ามา ให้ความรู้กับ คนไทยนะผมก็ได้ไปเปิดที่ดูไบด้วย นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พยายามทำนะฮะแล้วก็เชื่อว่าจะมีประโยชน์มากทีเดียวนะครับ ขอเสียงหน่อยครับได้ยิน คราวหน้าเปิดเพลงรอไว้นิดก็ดีนะคะได้เช็คเสียงได้ ก็เป็นไอเดียที่ดีนะ เผื่อว่า บางท่านที่เข้ามาแล้ว อาจจะไม่แน่ใจว่าระบบเสียงใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวลองเปิด hotspot อันนี้ดีกว่า
เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง ระบบเสียง ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของ Wi-Fi นะตอนนี้ว่าเชื่อมกัน ได้ stable ไหม
ได้ไหมฮะดำได้ยินไหมครับดำ
ได้ยินครับ อาจจะมีกระตุกบางช่วงครับ
อ๋อโอเค
ได้ครับ เรียนเชิญท่านทูตกล่าวเปิดได้เลย
อ๋อครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะกล่าวเปิดนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นทางการหลังจากนั้นก็ จะ ให้มีการบรรยายต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าร่วมในการสัมมนาครั้งนี้นะครับทั้งจากที่อยู่ ที่ UAE และจากประเทศไทยในนามของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงอาบูดาบีผมรู้สึกเป็นเกียรติ ที่ได้มีโอกาสมากล่าวเปิด งานสัมมนาออนไลน์ ภายใต้หัวข้อการสร้างรายได้หลัก 10 ล้านด้วยมือถือเครื่องเดียว ซึ่งถือว่าเป็นการอบรมครั้งที่ 5 ของซีรีส์การเสริมสร้างทักษะใหม่ๆ ให้กับนักศึกษาคนไทยในต่างแดน รวมถึงผู้ที่สนใจในสาขาอาชีพแห่งอนาคต ที่ผ่านมาสถานเอกอัครราชทูตได้ ริเริ่มการอบรมที่สอดคล้องกับความต้องการของสังคมยุคดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของการใช้เครื่องมือ AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงาน การสร้างรายได้ผ่านคอนเทนต์ออนไลน์ การบริหารการเงินในโลกดิจิทัล ตลอดจนหัวข้อที่ช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้แก่ผู้เข้าร่วม ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ สะท้อนถึงความตั้งใจของเราในการเสริมสร้างศักยภาพและการยกระดับ ความรู้ให้กับ ชุมชนไทยในต่างประเทศ ปัจจุบันการค้าขายออนไลน์ได้กลายเป็นกลไกสำคัญของ เศรษฐกิจโลก เชื่อมโยง ผู้คนและตลาด เข้าด้วยกันอย่างไร้พรมแดน เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการรายย่อย คนรุ่นใหม่ และ ชุมชนไทยในต่างแดน สามารถก้าวเข้าสู่ตลาดโลกได้อย่างมั่นใจและเท่าเทียม ที่สำคัญ ยังเป็นสาขาที่ช่วยเสริมสร้าง ความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและ สอดคล้องกับแนวทางพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งให้ความสำคัญทั้งด้าน นวัตกรรม เทคโนโลยีและการสร้างโอกาสที่ทั่วถึง ในโอกาสนี้ผมขอแสดงความชื่นชมและต้อนรับ วิทยากรของเราคือ คุณทรงศักดิ์ ปัญญาธรักษ์ เจ้าของช่อง YouTube ดอมทีมเวิร์ก มีผู้ติดตามเกือบ 2.5 ล้านคน และเป็น แรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่จำนวนมาก ด้วยประสบการณ์จริงและวิธีการถ่ายทอดที่เข้าใจง่าย ผมเชื่อมั่นว่าการบรรยายครั้งนี้จะช่วย เติมเต็มความรู้และแนวคิดที่สามารถนำไป ปรับใช้ได้จริง และจะเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจออนไลน์ ท้ายที่สุดนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วม การสัมมนาออนไลน์ในครั้งนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่าน จะได้รับทั้งความรู้และแรงบันดาลใจ นำไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อธุรกิจชุมชนและสังคมของเรา บัดนี้ ผมขอ ประกาศเปิดการสัมมนาออนไลน์ การขายออนไลน์ อย่างเป็นทางการครับ